สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมและพี่ม่อนณัฐการบุญสอนนะครับ
อ่าบวกมาหกจุดแล้วตอนเช้ากับพี่นะคะ
ครับ
พันห้าร้อยห้าสิบ จุด เมื่อวานย่อนิดหนึ่ง วอลุ่มหมื่นล้าน อืม คุณอ๋องเป็นยังไงบ้าง อืม
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ อืม
อืมก็ตลาดก็ดูกรอบบนเดิมก่อนนะครับที่ประมาณหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้าถึงหนึ่งห้าหกศูนย์ก็ถ้าถ้ายืนบริเวณนี้ได้หนึ่งห้าหกศูนย์นะเออก็จะแบบยืนยันแล้วว่าจะเป็นรอบการปรับตัวขึ้นไปต่อแต่
อ่ะ ค่ะ ค่ะ อืมอืม อืม
target ถัดไปก็ก็มองไม่ได้ไกลนะครับที่ประมาณ
ค่ะ อืม
หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ หนึ่งห้าหนึ่งห้าแปดศูนย์ประมาณเนี้ยครับผม
อืมอืมอืม
ถ้าไม่ผ่านก็ก็อาจจะแกว่งลงมากรอบล่างอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ที่ประมาณดูวันนี้ดูประมาณหนึ่งห้าสามแปดก่อนความจริงวันนี้มองมองเป็นการแกว่งแกว่ง
ค่ะ อืม
ในกรอบอะเออประมาณประมาณหนึ่งห้าสี่แปดแต่มันเกินมาสองจุดละที่ประมาณหนึ่งห้าห้าศูนย์
อืมอืม
หนึ่งห้าห้าหนึ่ง
ค่ะค่ะ
<coughs> แล้วก็ด้านล่างประมาณหนึ่งห้าสามแปดนะครับอืม
ค่ะ
ครับ
ก็ดูว่าคือก็ต้องดูว่าจะมีแรงขายหรือเปล่าเพื่อในส่วนของก่อนถ้อยแถลงของเยลเลนนะนะครับที่จะออกมาในในค่ำนี้ครับผมอืมตลาดก็ก็แข็งนะผมถือว่าแข็งเออแบบย่อตัวลงมาแล้วก็ฟื้นตัวขึ้นได้ทุกครั้งเลยนะครับก็ดูกรอบบนก่อนถ้ายืนหนึ่งห้าหนึ่งห้าหกศูนย์ได้ก็ดีนะครับปรับตัวขึ้นต่ออีกประมาณสิบถึงยี่สิบจุดนะครับแต่เหมือนเดิมกลยุทธ์ก็คือก็คือยังเป็นจังหวะในการ
อืมอืม ค่ะ อืม อืมอืม ค่ะ อืมค่ะ
<coughs> ลดหนักการลงทุนนะ
ค่ะ
สำหรับใครที่มีหุ้นอยู่เยอะเออขายออกมาบ้างลดพอร์ตแล้วก็
เออ
เออตลาดก็เล่นได้แหละอืมมันก็ยังไม่ได้ถือว่าเป็นภาพลบก็แต่เป็น trading ระยะสั้น
ค่ะ อ่ะ ได้เดี๋ยวเรามาเทรดเทรดหุ้นกันเลยนะ
ครับ
ตลาดช่างตลาดไปเหอะมา
ใช่
มาดูหุ้นแล้วล่ะ
อืมครับ
อ่ะ ทีนี้หุ้นที่นักทุนถามนะคะ คุณอ๋องเข้ามาแล้วนะคะตอนนี้นะคะ
ครับ ได้เลยครับพี่
ก็เอาเขาบอกเสียงคุณอ๋องไม่มี อ่ะ เสียงได้ยินแล้วนะคะถ้างั้นพี่ม่อนขอคำถามหุ้นที่เห็นในเหตุการณ์ตอนนี้เลยการบินไทยค่ะ
<coughs>
เป็นยังไงบ้างคะ อันดับหนึ่งในช่วงนี้ค่ะ
ครับการบินไทยใช่ไหมครับ
อืมอืมค่ะค่ะ
เห็นชื่อหุ้นนะพี่เห็นนะ
ค่ะ เห็นละ เอาออกมาละ
เห็นนะการบินไทย
อ๋อ
อ่า อ่ะมาถามพี่อ๋องมาเลยเนาะ
ตอนนี้ยี่สิบเก้าบาท
อืม
เออยี่สิบเก้าบาทคือถ้าดูในภาพรวมก่อนเนี่ยมันก็โอเคแหละมันมีขาหนึ่งที่รอปรับตัวขึ้นมาอยู่อะแต่เป็นช่วงท้ายแล้วนะเออตรงเนี้ยประมาณ
อืม เขาเรียกห้าแล้วนะ อืม
ใช่ใช่ครับคือหนึ่งสองและสามสี่ <coughs> ห้าซึ่งมี target ประมาณสามสองบาท
ค่ะ อืม
อืมสามสอง
เป้าหมายสำคัญ
หรือมากกว่านั้นก็ประมาณสามห้าประมาณเนี้ยนะครับที่ที่วัดไว้ตอนนี้ถ้าดูระลอกย่อยเหมือนขึ้นมาห้าห้าย่อยครบพอดีหนึ่งสองสามสี่ห้าก็อาจจะเป็น
ค่ะ อืม อืมอืมห้าอย่าง
เป็นภาพการอ่อนตัวก่อนนะครับเนี่ยในสิบห้าทีมันมันขึ้นมาครบขึ้นห้าย่อยพอดีเลย
อืมอืม ค่ะ อืมอืม
หนึ่งสองสามสี่ห้านะอืม
ค่ะอ่ะ
เพราะฉะนั้นคือคือถ้าจะขึ้นได้ต่อเลยนะ
อืม
ด้านล่างแนวรับแรกประมาณยี่สิบแปดบาทอ่ะเออไม่ควรจะต่ำกว่าเพื่อขึ้นได้ต่อเลย
วอลลุ่มมันเยอะดีนะไทย
นะครับ ใช่แต่ถ้าหลุดต่ำกว่ายี่สิบแปดลงมาอาจจะเป็นภาพของการการชะลอตัวก่อนลงมาดีประมาณสักบาทหนึ่งยี่สิบเจ็ดบาทประมาณเนี้ย
ค่ะ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ดแนวรับนะ
อืมครับสรุปสรุปถ้าจะขึ้นได้เลยได้ต่อเนื่องเล่นสั้นได้ต่อก็คือยี่สิบแปดบาทไม่ควรต่ำกว่าแล้วก็ด้านบนประมาณสามสิบสองก่อนตอนแรกแนวรับแรก
ค่ะ ต้องดู อ่า ค่ะไม่ควรต่ำกว่า
ครับ
ค่ะบ้านปูค่ะ
บ้านปูก็เริ่ม rebound นะครับ rebound ขึ้นมามันมีประเด็นเรื่องเอ่อสิทธิ์ในการได้ซื้อหุ้น
ค่ะ
Power บ้านปู Power ด้วยที่จะ
ค่ะค่ะค่ะ
list ในตลาดแล้วก็จะ เอ็กซ์ B-Boy นะครับ
อืม
วันที่แปดกันยายนน่าจะ rebound มาประมาณสิบหกบาทนะ
ค่ะค่ะสิบหกบาทเนาะอืม
ครับตัวเนี้ยถ้ามีอยู่มีอยู่นี่ผมว่าเป็นอาจจะเป็นโอกาสในการในการออกของก็ได้นะนะครับที่ติดใครติดอยู่อ่ะเห็นถามมาหลายครั้งเหมือนกันนะ
บ้านปูถ้ามีอยู่ อืม ค่ะ
เออตัวเนี้ยอันเนี้ยเป็นโอกาสแล้วมันมัน rebound มาให้ขายแล้ว
ค่ะ อืม
ก็ดูสักประมาณชุดแนวต้านมีประมาณสิบหกบาทถึงประมาณ สิบหกจุดห้า ประมาณเนี้ยครับ
ค่ะ บี ดี เอ็ม เอส ค่ะ
บี ดี เอ็ม เอส
ต้านสิบหกบาทบ้านปู
ตอนนี้ถ้าขึ้นมาน่าจะเห็นประมาณยี่สิบสี่บาทก่อน
ยี่สิบสี่บาทค่ะ
เออครับถ้าจะดีต้องผ่านก่อนถึงจะ firm ว่ามันมันเป็นแบบว่าปรับตัวขึ้นใหม่หรือว่าจะขึ้นมาหา high เดิมอีกทีนึงประมาณเนี้ยที่ราคาประมาณยี่สิบห้าบาทครับผมอืมยังยัง
ค่ะ ดับเบิลยู เอช อ่า
ยังเป็นมองไปแค่ rebound ก่อนละกันประมาณยี่สิบสี่บาทประมาณเนี้ยครับใครทุนก็ขายไปก่อน
ค่ะ ดับเบิลยู เอชเอ อ่าใกล้ทุนนะ
ครับ ดับเบิลยูเอชเอ ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ดับเบิลยู เอช เอก็สามจุดห้าไม่ต่ำกว่าขึ้นได้ต่อนะครับ
อันดับสี่ สาม สามจุดห้าไม่ต่ำขึ้นต่อไม่ต่ำ
ใช่จะเป็นช่วงท้ายละนะครับน่าจะมีสักขยักหนึ่งช็อตหนึ่งขึ้นไม่ได้ประมาณสัก
ขึ้นต่อ
สามจุดสามจุดแปด ประมาณเนี้ยครับอืม
สามจุดแปดเนาะกรอบค่ะ True ค่ะ
เล่นสั้นครับ
True
ทู ทูคาดหมายว่าจะ rebound มาจากที่ประมาณแปดบาท
อืม rebound จากแปดบาทอ่ะ
rebound ขึ้นได้ใช่อืมแล้วก็ขึ้นมาหาประมาณสัก
ไปเท่าไหร่ฮะ
แปดจุดห้า แปดจุดหก
ถึง แปดจุดห้า
เป็นโอกาสในการขายเหมือนกันครับ
แปดจุดหก อ่ะ True กรอบนะค่ะ
อืมใครมีอยู่รอขึ้นมารอขายครับผม
อืมอืมค่ะโอเคอ่ะแล้วหุ้นของคุณอ๋องที่จะแนะนำวันนี้ล่ะคะ
วันนี้อะครับวันนี้ก็ผมก็ยังชอบ
ค่ะ
ที ที เอ อ่ะอืมต่อ ซื้อได้ต่อเลยครับ
เท่าไหร่คะ
โดยจุด cut loss จุด cut loss ขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดหก จะขึ้นได้ต่อเลยไม่ควรต่ำกว่า เก้าจุดหกศูนย์ นะครับ แล้วก็ด้านบนมอง target เดิม สิบเอ็ด บาท
สิบเอ็ดบาทอ๋อโอเค
ครับ
เก้าจุดหกถึงสิบเอ็ดบาท
อืม ต่ำกว่า เก้าจุดหก cut loss นะ ไม่ได้ให้ไปรับนะครับ ต่ำกว่า เดี๋ยวจะฟังผิดอีก
หลุด หลุด เก้าจุดหก
หลุด
ถอยเลยก็เล่นเทรดตอนนี้เลยใช่ไหมคะ
ซึ่งบอกกรอบล่างนี่คือ คือหลุดต่ำกว่าไม่ดีนะ เออ ถ้าผมเทรดนี่คือซื้อไปเลย
เออ ค่ะ
นะครับ ไม่มีแนวรับพี่ อืมซื้อเลย
อืม
จะวาง bid หรือว่าจะ call offer อะไรก็แล้วแต่ กรอบล่างที่บอกคือเป็นจุด cut loss นะ ไม่ได้ให้รอรับครับผม
ค่ะ เออเออโอเค
โอเค ด้านบน สิบเอ็ด บาท ที ที เอ
อืมอ่ะมีคนขออิชิแนวโน้มมา สี่ห้า วันละ อิชิตันนะฮะ
อีชิอิชิตัง
พี่เห็นมีคนถามมาตลอด สี่ห้า วันเนี้ยฮะ
ก็ สิบสอง บาทนะครับ ดูยังเฉยๆนะ อืม
เฉยๆค่ะอิชิเฉยๆค่ะโอเค
เฉยๆครับ ต่ำกว่า สิบสอง บาทไม่ดี ถ้าไม่ ถ้าไม่ต่ำกว่าก็ลุ้น rebound ขึ้นไปหาประมาณสักใกล้ๆ สิบสี่ บาทได้ครับ ไม่มีไม่เอา
ไม่มีไม่ซื้อนะคะอิชิตัน
ครับ
ค่ะส่วน คำถามที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะคะ แนวโน้ม True บอกไปแล้วนะคะ ซี ดับเบิลยู ที ค่ะ
ซี ดับเบิลยู ที
ค่ะ
ก็ดูที่ สี่จุดสอง เท่าไหร่นะ สี่จุดสองสี่สองหก ป่ะ ที่บอกไว้ตอนนั้นว่าจะมีช็อตหนึ่งขึ้นมาได้อะ
ค่ะ สี่จุดสอง
เดี๋ยวนะครับ คืออันนี้เป็น หนึ่ง สอง สาม แล้วนี่เป็น สี่ จะเป็นช็อตหนึ่งขึ้นประมาณ สี่จุดแปดห้า บาทได้นะครับโดยก็จะมีแนวรับ
สี่จุดแปดนะ อืม
ไม่ควรต่ำกว่าประมาณ สี่จุดสองสี่ พี่ต่ำกว่าไม่ดีครับมีอยู่ถือต่อ
อืม
ลุ้นไปที่ประมาณใกล้ๆอีกช็อตหนึ่งประมาณ
ค่ะ
สี่จุดแปดห้า บาทประมาณนี้ แต่ต้องขายนะเป็นช่วงท้ายจริงๆกลับกันถ้าเกิดว่าเริ่มลำเริ่มหลุดต่ำกว่า
อืม ค่ะต้องขาย
สี่จุดสองสี่ ไม่ดีแล้วครับ
คุณอ๋องบอก สี่จุดสองสี่ หลุดไม่ดีนะ ใครที่มีซีดับเบิลยู
ครับ
ที จดไว้ด้วยนะคะ เวลาเกิดอะไรขึ้นจะได้หาทางหนีทีไล่ทันนะ โอเค อ่าดูเทคนิค พี ไอ เอ็ม โอ ค่ะ พี ไอ เอ็ม โอ ค่ะ
พิมโม
อืม
พิมโม
อืม
อ่า ก็พอได้นะครับ โดยดูกรอบล่างนี้แล้วกันถ้าต่ำกว่า
อืม
หนึ่งจุดเก้าสี่ ไม่ค่อยดีละนะครับ
อืม หนึ่งจุดเก้าสี่ไม่ดีนะ
หรือว่า หนึ่งจุดเก้าหก ก็ได้ เออ ใกล้มาหน่อยครับผม
อืม
หนึ่งจุดเก้าหก ต่ำกว่าไม่ดี แล้วก็ด้านบน ด้านบน ถ้าไม่ต่ำกว่าก็จะไปหาประมาณ สองจุดหนึ่ง สองจุดหนึ่งสอง ได้ครับผม สรุปต่ำกว่า หนึ่งจุดเก้าหก เลิก ด้านบนสองจุดหนึ่ง
อืม
ครับ
ค่ะ อืม อ่ะ พีโน่ อ่ะ
ครับ
มีอะไรอีกไหมคะ แม็ก
ออริ
โอ อาร์ ไอ
ครับเขาบอกว่าทำไมมันซิงดิ้งอ่ะพี่
โออาร์ไอ ครับ
อืม
เพราะว่า
เออก็ไม่เล่นแล้วล่ะ มันเหมือน ceiling แล้วนี่ ceiling ยังข่าวอะไรเข้ามาเนี่ย
ยังไม่ทราบเหมือนกันครับ
เออ นะครับ ก็ไม่เล่นนะครับผม อืม มันจะขึ้นก็ปล่อยมันไป
ค่ะ
ยังไงมันก็ไม่ผ่าน สิบสองจุดสอง สิบสองจุดสาม
อืม
หรอก
ค่ะค่ะ
ครับ อืม เดี๋ยวออกตัวแล้วมันพลิกตัวกลับให้ว่ากันอีกทีหนึ่งครับผม
โอเค
Wait and see ออลิ
อ่ะ
ดับเบิลยู เอช เอ ครับ
ถามไปแล้วค่ะคุณแม็ก
เราถามไปแล้ว
ถามไปแล้ว
เดี๋ยวต่อยเลย ไม่ฟังเลยเบอร์นัก
อ๋อ
นี่
ลงทุนเลย
นี่
<laughs>
โอ้โห
ต่อยลูกน้องเลย อ่ะอ่ะ
ต่อยต่อย
อ่า ฟังสิ
วิเคราะห์ บี ฟิต ให้หน่อยครับ
B fit B fit B F I T
บีฟิต
อืม
หลักทรัพย์ อืม ตอนนี้น่ะเหรอ บีฟิต
ค่ะ
ก็ดูกรอบล่าง สิบเอ็ด บาทนะครับ อืม
อืมอืม
ก็จะเล่นนะครับ สิบเอ็ด บาทต่ำกว่าไม่ดี
สิบเอ็ดบาท
ด้านบน ด้านบนแนวต้าน แนวต้าน
อืม
เดี๋ยววัดแรงสวิงนะ อันนี้ A
ค่ะค่ะ
B แล้วก็ขา C ดูเป็นกี่เท่า
ค่ะ
เดี๋ยววัดสองแนวเลย อันนี้ด้วยจุดสูงจุดต่ำ
อืมอืม อืมอืมอืม
นะครับ วัดอันนี้ก่อนละกัน จุดสูงจุดต่ำ
ค่ะ
ถ้าไม่ต่ำกว่า สิบเอ็ด สี่ ถัดไป ถ้าไม่ต่ำกว่า สิบเอ็ด บาทนะครับ ด้านบนถัดไปอยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดสอง
สิบสาม
ค่ะ
แนวต้านนะ
จุดสอง
แล้วก็เดี๋ยววัดอีกทีหนึ่งตรงนี้
อืมอืม ค่ะ สามจุดสอง
แล้วก็ยกขึ้นไป หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ประมาณ สิบสาม บาท อืม เพราะฉะนั้นต้านถัดไปก็คือเนี่ยแหละ ประมาณ สิบสาม บาท สิบสามจุดสองนะครับ
อืมอืม
ครับ
ไม่ต่ำกว่า สิบเอ็ด บาท ก็จะไปหาที่บอกไว้ครับผม ต่ำกว่า สิบเอ็ด บาท คัทลอส
ค่ะ
ครับผม
บีฟิต
อ่าโอเค แล้วก็มีอ่า ยูนิคต้านเท่าไหร่คะ ยูนิคคอนสตรักชั่นต้านนะฮะ ขอแนวต้านเนี่ย
ยูนิค ยูนิค แนวต้าน แนวต้านอยู่จุดสูงเดิมที่ประมาณ
ค่ะ
สิบเก้าจุดแปด
สิบเก้าจุดแปดเนาะ
ครับ น่าจะแกว่งในกรอบก่อนนะ ผมมองกรอบบน
อืม
สิบเก้าจุดแปด เนี่ยไม่ผ่าน แล้วก็ด้านล่างมีที่ประมาณอยู่ที่ เดี๋ยวจะอาจจะเป็นดูเป็นกรอบ กรอบ up trend channel ได้ไหมเนี่ย เออ ถ้าเกิดว่าตอนนี้เริ่มหลุดต่ำกว่าประมาณ สิบเก้า บาท สิบแปดจุดแปด ก็จะลงมาที่ประมาณ สิบแปดจุดห้า ครับผม
อืมอืมอืม
อืมยังเฉยๆมากกว่า มันยังมันยังกลางๆกักๆอยู่อะประมาณเนี้ย
ค่ะ
ครับแกว่งในกรอบอะครับผมกรอบล่างประมาณ
ค่ะ
สิบแปดจุดห้า ด้านบนประมาณเกือบเกือบยี่สิบประมาณเนี้ยครับผมอืมเล่นในกรอบ
ค่ะ ทีที
ครับ
ที ที เอ ตอบแล้วนะ คนที่เข้ามาบุญนาครอตอบแล้วข้างบนเดี๋ยวดูรายการย้อนหลังกันแล้วกัน กันกุลเริ่มยังคะ
กันกุลอืมเห็นเมื่อวานเริ่มมา
ค่ะ ค่ะ
แต่ตัวนี้มันเหมือนมันมันจะยังไงอะ อันนี้เป็นมันลงมาใช่ไหมครับ
อืม
ปรับตัวลงมาแล้วฟื้นตัวขึ้น
ค่ะ
อันนี้เหมือนมันจะเป็น A B C ครบแล้วอันเนี้ย A B ราคา C มีห้าขึ้น หนึ่ง สองสาม
ค่ะ
สี่ ห้า เพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะแค่ rebound นะเออต้องระวัง
รีบาวนะฮะกันกุลต้องระวังนะ
ใช่ครับ ผมมองยังดูน่าจะเป็นแค่ rebound ก่อนนะ
ค่ะ
โดย แนวต้านนะครับ
อืมอืม
แนวต้านระยะสั้นเนี่ย อยู่ที่ประมาณสัก ห้าจุดเจ็ดประมาณเนี้ย
อืมอืมอืมเดี๋ยวไม่ถามเลยนะ
เป็นโอกาสในการขายมากกว่านะ ผมมองครับผม
ค่ะ อืมอืม
ไม่มีไม่เอา
ไม่มีไม่เอา
อาจจะเป็นแค่ rebound สังหรณ์ใจครับ
เออ
ว่าชน ห้าจุดเจ็ด แล้วมันจะไม่ผ่านแล้วจะลงต่อ ครับ
โอเค
ครับพี่ เอ พี ครับวิเคราะห์ให้หน่อยครับ
เอ พี ใช่ไหมฮะ
ครับ
เอ พี เหรอ
ครับ
อืม
เอ พี มองก็แกว่งในกรอบอะครับ ตอนนี้ขึ้นมากรอบบนแล้ว แต่น่าจะยัง
อืม
น่าจะยิงยืนไม่ได้นะ เป็นภาพของการฉลับ ขึ้นไปชั่วครั้งชั่วคราว แต่ยืนไม่ได้ แล้วก็จะ
อืม
ลงมากรอบล่างอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้นะครับ โดย ถ้ามีอยู่หน้าขายนะครับ อืม หรือถ้าจะไปได้เลยไม่ควรต่ำกว่าจุดกึ่งกลางของกรอบ ก็คืออยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดจุดสามห้า
เจ็ดจุดสามห้า
ถ้าต่ำกว่าเจ็ดจุดสามห้า จะลงมาที่ประมาณ เจ็ด บาทอีกครั้งหนึ่งครับผม แต่ตอนนี้เน้นขายดีกว่า ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
บี แอล เอ ต้นทุนเจ็ดเอ้ยเอ่อสี่สิบเจ็ดบาทค่ะ เอาแนวต้าน บี แอล เอ ซื้อ สี่สิบเจ็ด บาทค่ะ
ครับ ก็ผมว่าตื้อๆประมาณ สี่สิบแปด บาทก่อน
ก็ขาย
ช่วงนี้ใช่ แล้วก็ไปดูเยลเลน ถ้าเยลเลนบอกว่าจะขึ้นดอกเบี้ย
ค่ะ
ยิวพันธบัตรจะขึ้น อันนี้ค่อยตาม บี แอล เอ ครั้งหนึ่ง อันนี้จะขึ้นได้ต่อไปประมาณ
อืม
ห้าสิบเอ็ดจุดห้า แต่ถ้าไม่พูดอะไรพูดกักกลางๆ
ค่ะ
หรือว่าชะลอขึ้นดอกเบี้ย ผมว่าน่าจะลงจาก สี่สิบแปด ละตอนนี้ครับ เพราะฉะนั้นอาจจะขายไปก่อนนะ
อืม
แล้วค่อยดูทีวันสัปดาห์หน้า
อืม อ่ะมีตัวไหนอีกไหม
ซี เค พี ต้านเท่าไหร่คะ
พี เค Power
ซี เค Power
อืม
เออ ยังแกว่งในกรอบอยู่เหมือนเดิมเลยครับตรงเนี้ยอืมอาจจะเป็นเป็นส่วนประกอบของคลื่นสี่ยังไม่เสร็จอะแล้วก็ตัวนี้อยู่กึ่งกลางพอดีด้านบนราคาประมาณ สามจุดสอง ถ้าไม่มีไม่เอาครับมันมันมันกักกลางๆพอดีเลยเออแต่มีอยู่ไปรอขายประมาณ
อืม
สามจุดสอง ก่อนที่ติดมาอืมถ้าติดนะครับ สามจุดสอง ขึ้นมาให้ขายก็ก็ขายไปก่อนครับผม
ครับ
ค่ะ
ลิชชี่ดูดีไหมครับ
ริชชี่
R I C H Y หรือเปล่า
ครับ
อืม
อืม
ก็
ค่ะ
อืมพอได้แล้วกันครับอยู่ที่ประมาณดูกรอบล่างอ่ะ หนึ่งจุดเจ็ดสอง ถ้าต่ำกว่าไม่ดี
เอาบีฟิตบีฟิตเราถามแล้วใช่ไหมมีคน
ครับ ถามไปแล้วครับ
โอเคถามตอบไปแล้วนะบีฟิตใครที่ถามมาเมื่อสักครู่นะคะโอเคไปดูย้อนหลัง
ครับ ครับลิเออลิชชี่ก็คือหนึ่งต่ำกว่า หนึ่งจุดเจ็ดสอง ไม่ดีนะครับ
ครับ
เออไม่ต่ำกว่าก็ลุ้นขึ้นไปที่หาประมาณ แปดห้า แปดห้า แล้วประมาณใกล้ๆสองบาทครับผม
อืมอืมอืม
ครับ
ค่ะอ่ะแม็กมีตัวไหน พี เอส แอล ค่ะ พี เอสแอล
พีเชียก็น่าผมว่ากลุ่มเดินเรือมันก็น่าจะมาได้พอสมควรเลยนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เพราะเราดูค่าระวางน่าจะไปหาประมาณใกล้ๆแปดร้อยจุดก่อนหรือว่าประมาณถึงประมาณเก้าร้อยจุดได้เลยตอนนี้ประมาณเจ็ดร้อยต้นๆเองนะครับเพราะฉะนั้นพีเชีย
ตามไปเนาะ ค่ะ
ก็น่าจะปรับตัวขึ้นได้นะครับโดยผมว่าน่าจะเห็นกรอบบนที่ประมาณสักเอ่อเจ็ดบาท
ค่ะ เจ็ดบาทค่ะ
เจ็ดบาท target แล้วก็ประมาณแปดบาทประมาณนี้ก่อนครับผมเบื้องต้นขึ้นได้ต่อซินเทค
ค่ะ ซินเทค อ๋อ แนวโน้มค่ะ
ซินเทคอืมเหมือนประมาณตื้อๆประมาณ สี่จุดสอง แล้วอะ สี่จุดสอง แล้วก็อันนี้จะขึ้นมาครบห้าขึ้นแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหลืออีกขยักหนึ่งก็น่าจะน่าจะไปได้ไม่ไกลเพราะฉะนั้นอาจจะเน้นขายมากกว่านะตัวเนี้ย
ค่ะ
ครับโดยเฉพาะถ้าหลุดเริ่มหลุดต่ำกว่าที่ประมาณ สามจุดเก้า ไม่ค่อยดีละครับผมจะ firm มากขึ้นว่าว่าจบรอบละที่ขึ้นมาตั้งแต่ราคาประมาณสามบาทขึ้นมาที่ประมาณสี่บาทเนี่ยครับผม
ค่ะ ค่ะ อ่าเซเป้ค่ะ
เซเป้
อืม
น่าจะสามสอง สามสองแล้วเออใช่ครับตรงนี้เลยอะแนวต้านเพราะนี่เป็นอันนี้เป็นหนึ่งสองสามแล้วสี่แบบแกว่งแบบสามเหลี่ยมขึ้นมาแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าครบแล้ว
ต้านใช่ไหมคะ
เอ็ม เอ ซี ดี Divergence นะครับแท่งราคาทำจุดสูงใหม่ เอ็ม ซี ดี ไม่ทำเพราะฉะนั้นก็ไม่ควรเข้าอะนะ
อ่ะได้ค่ะ
อืม
คุณอ๋องขอบคุณนะคะ
ครับขาย
ครับ
ครับหมดแล้วเหรอพี่มันหมดเร็วจัง
อ่าเดี๋ยวอ่า อ่า
เออเร็วมากเลยนะครับผมได้ครับ
มัน เออเพราะว่ามาสิบห้านาทีต้องขอโทษทีนะคะกับ
ครับ
ครับได้ครับผมครับ
ข้อมูลดีเลย์นิดหนึ่งขอบคุณค่ะ คุณอ๋องขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผมครับพี่
ค่ะอ่านักลงทุนเราก็ติดตามในเรื่องราวของการลงทุนเราก็พยายามที่จะทำงานให้ตรงตามเวลาเนี่ยแต่บางช่วงบางเวลาก็
ครับ
ขลุกขลักกันนิดหนึ่งต้องขออภัยนะคะเราก็จะพยายามทำให้ได้เต็มที่นะคะสำหรับข้อมูลการลงทุนผ่านช่องทาง Business Line and Life นะคะค่ะก็ติดตามกันไปทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นเดี๋ยวเราไปต่อต่อเนื่องในช่อง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด นะคะสำหรับช่วงนี้นะคะดิฉันแล้วก็แม็กซ์ศักดาคำสายต้องลาคุณผู้ชมนักลงทุนไปเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ